ให้แหลกแจกจริงกับมหกรรมสินค้าราคาพิเศษ เมื่อซื้อสินค้าลูกบิดบานพับ ล็อกและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ประตูหน้าต่างจากเยล ซื้อครบ พบโปรโมชั่นสุดพิเศษ ทั้งส่วนลดและของแถมอีกมากมาย มากมาย พิเศษสุด ด้วยบริการทำกุญแจ master key ฟรี ฟรี ใบเสร็จเยลมีค่าอย่าทิ้ง เก็บสะสมเพื่อแลกรับของรางวัล สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเยลเท่านั้น อย่าลืม อย่าลืม มาพบกับบูธเยลได้ที่ สหไพบูลย์สุขภัณฑ์สำนักงานใหญ่จังหวัดเชียงราย ฝากบ้านไว้กับเยลได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เยลล็อก ล็อกในดวงใจของคนทั่วโลก ทั่วโลก